เริ่มต้นวันนี้คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอป่วยจิตก่อนหน้านี้คนในตึกเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งเขาก็หวาดกลัวผู้หญิงคนนี้มากเพราะวันดีคืนดีเธอก็เคยไปยิงบ้านคนอื่นไปยิงใส่ห้องคนอื่นแต่ครั้งนี้คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณสุจิตราหรือว่าเปิ้ลไปก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเสียชีวิตซึ่งในจุดเกิดเหตุก็คือคุณไกลศักดิ์อายุสามสิบห้าปีคุณไกลศักดิ์เองเนี่ยคุณผู้ชมครับถูกยิงอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องพักเนี่ยนะครับและตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาทราบว่าตัวของฝ่ายหญิงก็คือเปิ้ลซึ่งมีอาการทางจิตน่าจะมีอาการกำเริบอีกครั้งหนึ่งโดยมันมีคลิปใช่ไหมที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ก่อนที่เปิ้ลสาวป่วยจิตจะยิงคุณไกลศักดิ์เป็นยังไงไอ้
ใช่ฮะ ก็คือพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้แล้วบอกว่าตอนนั้นรู้แล้วแหละท่าน่าจะไม่ดีเพราะเขามีปากเสียงกันมากขึ้นแล้วได้ยินเสียงของตัวเปิ้ลเองเนี่ยพูดออกมาบอกประมาณว่า
โอ้ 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 กูบอกมึงแล้วมึงเป็นอะไร มึง มึงบุกมาห้องกูนะมึงผิดนะ มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ ก็มึงมาห้องกูทำไม มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ มึงผิดเต็มๆนะ มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ แต่เรายังทำอยากเจอตีนกูสูงใช่ไหม มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ มึงผิดเต็มๆนะ
เฮ้ย
ก็กูไม่รู้มันเป็นอะไร
เหี้ยไปรักษาแล้วมึงเดือดร้อนชาวบ้านเลยไป เดี๋ยวจะฟัน ไอ้ เดือดร้อนชาวบ้านไม่หว่าเหี้ย
คุณผู้ชมครับอันนี้คือชาวบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้ถ้าย้อนภาพกลับไปตั้งแต่ตอนต้นจะเห็นว่าตัวเปิ้ลเองเนี่ยเขาได้ยิงคุณไกรศักดิ์แล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่ามึงบุกห้องกูเหมือนกับถามชาวบ้านไม่กล้าออกเมื่อกี้เสียงที่มีการเนี่ยฮะ เสียงที่มีการบอกไปไกลๆไปไกลๆนั่นคือชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไล่เปิ้ลซึ่งยิงทางด้านคุณไกรศักดิ์
กูบอกมึงแล้วมึงเป็นอะไร
เนี่ยเห็นใช่ไหมฮะคือมันยิงแบบเหมือนกับคนสติ สติหลุด
อืม
แล้วยิงเนี่ยสามนัด จริงๆแล้วเห็นบอกว่าน่าจะยิงเกินสามนัดใช่ไหมไอ้
มึงบุกมาห้องกู
ใช่ฮะแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดฟังจากเสียงเหมือนเขาพยายามจะยิงอีกแต่ไม่แน่ใจว่ากระสุนมันไม่ออกหรือว่าอะไรแ
เนี่ยเห็นไหมฮะ เออ
มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ
ต่หลักๆได้ยินเสียงปืนออกมาคือสามนัดที่ชาวบ้านเขาผวากันหมดเลย
แล้วเหมือนกับพยายามจะลั่นไกสี่ห้าหกเจ็ดแต่เห็นไหม
อืม นี่เนี่ย
เนี่ย เนี่ยฮะ
มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ
นี่เข้าใจว่าทางด้านคุณไกรศักดิ์โดนยิงแล้วถูกไหมฮะแล้วเขา
มึงผิดเต็มๆนะ
ใช่ฮะ
ไม่กล้าพูดอะไร
มึงบุกมาห้อง
จนสักพักหนึ่งมันมีเสียงผู้ชายอีกคนหนึ่งคือชาวบ้านที่อยู่ในตึกออกมาไล่บอกไปไป
เรายังทำอยากเจอตีนกูใช่ไหม
คือไล่ผู้หญิงคนนี้ ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ
มึงบุกมาห้องกูมึงผิดนะ
ขอดูภาพตอนคุมตัวผู้หญิงคนนี้ก่อนเลย
มึงผิดเต็มๆนะ
หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับทางด้านสุจิตราหรือว่าเปิ้ลตำรวจเนี่ยนะครับต้องใช้เวลากล่อมเธอประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าเธอเข้าไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้านี่ฮะ ดูนะฮะ
ไม่รู้เขามาถีบประตูห้องเปิ้ลทำไมก็ไม่รู้
เออไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอขอ เปิ้ลไม่ต้องเข้าเปิ้ลไม่ต้องเข้า
คุณผู้ชมฮะเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะเปิดภาพไปเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่คือวินาทีตอนเข้าไปตรวจสอบภายในห้องคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวเปิ้ลเนี่ยกำลังจะอธิบายบอกว่าเขาบุกห้องเปิ้ลเพราะจริงๆแล้วทางด้านของคนตายเนี่ย คุณผู้ชมฮะคุณไกรศักดิ์เห็นบอกว่าตอนที่เจ้าตัวโดนยิงเนี่ยก็เหมือนกับกำอาวุธอยู่ด้วยซึ่งตอนนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องตรวจสอบว่าจริงๆแล้วคุณไกรศักดิ์ไปบุกห้องเปิ้ลหรือไม่แต่ตอนที่เข้าไปตรวจสอบห้องเปิ้ล ปรากฏว่าก็ไปเจออาวุธปืนแล้วก็เป็นไปตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ ล่าสุดทีมข่าวช่องแปดไปได้วงจรปิดมาไอซ์จะลำดับเหตุการณ์ให้ดูเป็นยังไงครับ
มันเป็นวงจรปิดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุที่บริเวณเอื้ออาทรจุดนี้แหละฮะคุณผู้ชมวงจรปิดที่จะเห็นเนี่ยฮะเบื้องต้นเองเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีวงจรปิดจริงๆแล้วจะเห็นว่าตัวของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาลักษณะก็คือกลับมาที่บ้านหลังนี้ก็คือเข้ามาที่หอก่อนที่จะมาเกิดเรื่องผู้เสียชีวิตก็มีการขี่รถเข้ามาตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คนตายเป็นรปภ
ใช่ฮะ
ที่เขาเขียนว่ารปภคือ
นี่ฮะ อันนี้คือด้านหน้าแล้วก็มันจะมีกล้องวงจรปิดตัวที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยขับขี่รถแล้วก็เข็นรถเข้าไปหลังจากไปวิ่งรถมาเรียบร้อยแล้วแล้วต่อมาเนี่ยอันนี้คือวงจรปิดช่วงนาทีที่น่าจะเป็นช่วงที่เกิดเหตุก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาแตกตื่นกันออกมาเพราะได้ยินเสียงปืนและพยายามจะไปเรียกคนข้างนอกมาช่วยเพราะเปิ้ลขังตัวเองอยู่ในห้องประมาณชั่วโมงนึง
อืม
เนี่ยฮะ แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็เริ่มมีการเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาในที่เกิดเหตุพอตำรวจมาถึงปุ๊บตำรวจก็ไปกล่อมพอกล่อมเสร็จเดี๋ยวภาพต่อมาจะเห็นว่าตำรวจเข้าไปคุมตัวเปิ้ลแล้วก็คุมตัวเปิ้ลออกมาเปิ้ลเนี่ยท่าทีสงบแต่คนที่ไม่สงบก็คือญาติญาติของผู้เสียชีวิตพยายามที่จะเข้าไปรุมประชาทัณฑ์นี่ตอนคุมตัวออกมาเนี่ยฮะ
อ๋อ อันนี้อันนี้ตำรวจคุมตัวแน่นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะญาติวิ่งมา
อ๋อ คือทุกคนเขาก็โกรธคุณผู้ชมฮะเพราะผู้หญิงคนนี้สติสตังไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็ก่อเหตุมาแล้วจนทุกคนหวาดกลัวส่วนทางด้านเมียคนตายคุณผู้ชมฮะที่เห็นเนี่ยนะฮะเหมือนจะยืนด่าและญาติจะปรีเข้าไปทำร้ายจริงๆมันจะมีเปิดวงจรปิดค้างไว้นะฮะแล้วเปิดกับภาพจริงเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปทำข่าวปรากฏเจอวินาทีที่ญาติคนตายจะเข้าไปประชาทัณฑ์ด้วยวงจรปิดอันนี้มันจับภาพเอาไว้ได้ชุดหนึ่งส่วนกล้องที่ผู้สื่อข่าวของเราเองบันทึกภาพเอาไว้ นั่นคือเหตุการณ์จริงเดี๋ยวลองเปิดคู่ขนานกันขึ้นมาเลยนะฮะลองดูหน่อยนี่นี่อันนี้คือตอนคุมตัวออกมาใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่แล้วดูดูนะ
ก็โดนปรับไปเลยนะ อะไรอ่ะ รู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงแต่ไม่คนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะมันไม่พิการเลยเหรอคะเนี่ย
อย่าอย่าน้อง
อย่าอย่าอย่ายิงเพื่อนหนูไม่เอา ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หรอ
อย่าอย่า
ก็โดนปรับไปเลยนะอะไรอ่ะ รู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงแต่ไม่คนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะสติดีจะมีสติไม่ดีได้ไงฮะสติมันไม่ใช่ไม่ดีหรอก
คำหนึ่งได้ไหม หนูขอถามไม่ไม่หนูขอถามเขาคำหนึ่งเขาทำไมคะ
ออกไปเลยเนาะสายตรวจใครไปไป
แต่ถ้าเกิดจะกลับมาอีก
ดูตาบ้าที่เราบัตรมาด้วยดิ สติไม่ดีมันมีปืนได้ไง ใจเย็นใจเย็น กูไม่รู้
สารลูกเขาเลยเหรอ
เออดูลูกเขาตัวเล็กๆตัวดูนี่ตัวแค่นี้ดูนี่มันร้องไห้อยู่เนี่ยมันยิงเราได้ยังไง มึงคิดดูดิ ลูกเขาแค่ไม่กี่ขวบเอง สงสารไหมเนี่ยเมื่อกี้ลืมเอาลูกเข้ามาแมวร้องไห้แทบตายลูกเขาอะร้องไห้แทบตายคิดดูดิพิการเลยเหรอคะเนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่ญาติของคนตายจะบุกเข้ามาเนี่ยนะฮะเพื่อจะลุมประชาทัณฑ์ทางด้านเปิ้ลซึ่งเป็นสาวป่วยจิตปรากฏว่าวันนี้ตอนที่ตำรวจเขาคุมตัวเปิ้ลมีการสอบถามเปิ้ลเปิ้ลก็ยังอ้างเหมือนเดิมว่าเปิ้ลไม่รู้จักนะฮะกับคนที่ตัวเองฆ่าและอ้างว่าตัวของคนตายจะบุกห้องคำถามคือปืนเปิ้ลเอามายังไงคุณผู้ชมฮะเปิดภาพเปิ้ลตอนสอบปากคำขึ้นมาฮะปรากฏว่าเปิ้ลเองเนี่ยอ้างบอกว่าปืนเนี่ยมีการไปซื้อมาในราคา หมื่นสองพัน นี่คือภาพคือพี่ไกรศักดิ์ตอนที่ถอยมอเตอร์ไซค์เข้ามาเก็บแล้วหลังจากนั้นก็ไปมีปากเสียงกับเปิ้ลซึ่งอยู่หน้าหอพักและสุดท้ายก็เกิดการยิงกันลองฟังเสียงเปิ้ลตอนตำรวจสอบหน่อยฮะ
เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ไหม
ส่วนมากก็จะเดินออกไปทิ้งถุงขนมอย่างเดียว เพราะว่าเปิ้ลจะเดินออกไปทิ้งถุงขนม
เปิ้ลรู้จักเขาป่ะ
ไม่รู้จักเออพี่เขาเลย
อ่าแล้วไปยิงเขาทำไม
เขาเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าพี่เขาไม่มาจะมาบุกห้องเปิ้ลทำไมก็ไม่รู้ เพราะเปิ้ลอยู่ห้องในห้องเปิ้ลเลยแต่เปิ้ลไม่ได้ไปไปห้องพี่เขาเลย
แล้วที่แล้วที่เรายิงออกมานี่คือเรายิงออกมาจากข้างในห้องเลยหรือว่ายังไง
ก็คือป้องเปิ้ลป้องกันตัวไว้ก่อนแต่เพราะว่าเขาเขาจะเดิน เข้ามาในห้องเปิ้ลแล้วอะจ้ะ
อืมไม่คือตอนนั้นคือเปิ้ลอยู่ในห้องอยู่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่เปิ้ลอยู่ในห้องจ้ะ
อ๋อ
แล้วเขามาอยู่เฮ้ยถ้าเขาอะไรนะจ๊ะ
แล้วเปิ้ลยิงเข้าไปกี่นัด
อ๋อน่าจะประมาณสองสามนัด
ผู้ชมฮะเจ้าตัวมีอาการทางจิตแหละเพราะว่าตอนที่คุยไปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นอาการเธอเธอยิ้มไปด้วยหัวเราะไปด้วยเนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดเองเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมฮะถามว่าคนตายกับเปิ้ลเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาอยู่เนี่ยนะครับคนละชั้นกันเนี่ยฮะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดจนกระทั่งวันนี้คุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวช่องแปดของเราได้มีโอกาสไปเจอกับภรรยาของคนตายด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางภรรยาก็คือคุณจิตติมาเขานำศพคุณไกรศักดิ์เนี่ยนะฮะไปฝังที่มัสยิดเพราะว่าเป็นอิสลามคุณจิตติมาเปิดใจกับเราบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยนะครับตัวเองก็ได้ยินเสียงปืนสามนัดตอนนั้นยังคิดว่ามันมีการจุดไล่นกเพราะตัวเองเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาลุมล้อมที่ตึกตามที่คุณผู้ชมเห็นวงจรปิดตอนตำรวจมาและตำรวจเองก็ไปคุมตัวสุจิราหรือว่าเปิ้ลออกมาตอนนั้นเนี่ยก็เลยทราบว่าสามีเนี่ยถูกยิงเลยพยายามจะตะโกนถามเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ตำรวจไม่ให้เข้าใกล้และที่สำคัญคือสีหน้าท่าทางผู้ต้องหายังคงยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเคยเตือนสามีตลอดบอกพี่พี่ระวังตัวนะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้มันเหมือนคนบ้าแล้วก่อนหน้านี้มันก็เคยเอาปืนเนี่ยไปยิงตึกข้างๆมาแล้วซึ่งสามีก็ไม่เคยคิดจะสนใจฮะแต่เข้าใจว่าวันนี้ผู้หญิงอาการกำเริบอีกแล้วอาจจะเจอทางด้านไกรศักดิ์ใช่ไหมก็เลยเหมือนกับไปด่าเขาหาว่าเขามองหน้าและสุดท้ายก็เอาปืนที่มันแปลกมากคือผู้หญิงที่บอกว่าบ้าซื้อปืนได้ด้วยแล้วไปเอาปืนมายิงคุณไกรศักดิ์ลองฟังเสียงภรรยาเปิดใจหน่อยฮะ
เออหนูคิดว่าเขาว่าน่าจะไปหาเพื่อนเขาอีกตึกนึงเพราะว่ามันเดินทะลุตึกตึกกันได้ใช่ใช่แล้วน่าจะแบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วแบบว่า คนที่ยิงอ่ะน่าจะด่าน่าน่าจะด่าแฟนหนูแล้วก็เลยน่าจะแบบว่าปากเสียงกันอ่ะ
เหมือนทุกทีฮะในตัวเขาก็เหมือน
อ่าอ่าเขาพกอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยไม่ไม่เคยเอามาทำใครค่ะอ่าแต่ถ้าเกิดถามว่าเขาพกมีดอ่ะเขาพกมีดจริงแต่ถ้าเกิดเขาจะ สู้เงี้ยเขาก็สามารถหยิบมีดออกมาได้ใช่ไหมแต่นี่เขานอนตายด้วยทั้งทั้งที่มีดยังยังอยู่ที่เดิมยังเหน็บที่เอวอยู่ถ้าถามว่าเขาบอกว่าแฟนหนูจะเข้าไปบุกรุกเขาทำร้ายเขาถ้าเกิดจะทำจริงๆอ่ะมีดเขาคงไม่เหน็บอยู่ที่เอวถูกไหมอ่าแต่เขามีปืน
ครับประเด็นก็คือที่บอกว่าคุณไกรศักดิ์จะไปทำร้ายทางด้านเปิ้ลเนี่ยเพราะว่าข้างศพเนี่ยของคุณไกรศักดิ์มีอาวุธมีดแต่สุดท้ายทางภรรยายืนยันบอกว่าถ้าเขาจะทำร้ายเปิ้ลจริงๆมีดมันต้องชักแต่เราจะเห็นเลยนะฮะถ้าปล่อยคลิปเสียงเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเสียงปืนเนี่ยเหมือนดังเปี้ยงขึ้นมาก่อนเลยนัดหนึ่งนัดสองนัดสามแล้วประเด็นคือเปิ้ลเนี่ยยิงแบบไม่เปิดจังหวะเลยนะฮะเนี่ยเพราะจากในคลิปนี้ที่ข้างห้องแอบถ่ายเอาไว้ จะเห็นว่า คือเหมือนกับประมาณว่าเนี่ยเห็นไหมฮะยิงทันทีเลยซึ่งภรรยาก็เลยไม่เชื่อว่าสามีจะเอามีดไปทำร้ายเปิ้ลแต่เปิ้ลน่าจะเจอปุ๊บแล้วเปิ้ลยิงทิ้งล่าสุดคุณผู้ชมครับมันมีคลิปเหตุการณ์วันที่สิบมกราเดี๋ยวลองย้อนไปดูพฤติกรรมเปิ้ลหน่อยก็แล้วกันสิบมกราเปิ้ลมีอาการป่วยทางจิตและเกิดอะไรขึ้นคลิปวันที่สิบ
คือเขาบอกว่าตัวของเปิ้ลเคยถูกจับไปก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับมาใหม่คนเลยแปลกใจบอกครั้งก่อนเขาก็เอาปืนออกมาแบบนี้แหละแล้วก็มายืนโวยวายอยู่หน้าบ้านแต่ตอนนั้นไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายแต่ยิงทะลุบานเกล็ดของเพื่อนบ้านไปเพื่อนบ้านก็ไม่กล้าออกมาต่อว่าเพราะเขามีปืนแต่ตอนนั้นก็เลยสงสัยว่าทำไมหายไปสองอาทิตย์แล้วยิงมั่วแบบนี้กลับมาใหม่จนกระทั่งมีคนตายลองดูคลิปครั้งก่อนฮะ
แก เราแกยังตลกเชียร์กันมองเจอนอนอ้วน
วันนี้คุณไพบูลย์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ทางทีมข่าวฟังเนี่ยนะครับบอกว่าวันดีคืนดีเปิ้ลก็เอาปืนออกมายิงจนกระทั่งห้องต่างๆเนี่ยไม่กล้าเดินออกมาเลยที่สำคัญเดือนที่ผ่านมาเปิ้ลยังเอาปืนยิงข้ามรั้วใส่ห้องตรงข้ามจนกระทั่งกระจกแตกกระจายแล้วคนในบ้านเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะมีเสียงของคุณไพบูลย์ลองฟังดูหน่อยฮะ
แล้วเขาแบบมอง
ได้ทะเลาะ
เขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยคือเขาแค่เหมือนยืนเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเขาแบบมองมาจังหวะที่เขาออกมาพอดีก็เลยกลายว่าแบบมีการท้ากัน
คือผู้ชายคือผู้ตายเนี่ยคือเขายืนเล่นเกมของเขาอยู่ที่ตึกของเขาบนชั้นสอง
ยืนเล่นเกมของเขาที่ตึกชั้นสองใช่ครับบนห้องเขา
อ่า
ใช่และจังหวะที่เอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยเปิดประตูมาใช่แล้วก็
เปิ้ลผู้ก่อเหตุ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเคยมีข้างห้องบาดเจ็บแล้วก็เคยไปแจ้งตำรวจปรากฏว่าตอนนั้นตำรวจบอกว่าเป็นปืนบีบีกันใช่ไหม
ใช่ฮะ
เขาอ้างว่าเป็นบีบีกันสุดท้ายก็เลยปล่อยตัวออกมาและวันนี้ฆ่าคนตายฮะล่าสุดสั้นๆนะฮะเราโทรศัพท์ไปหาแม่ของเปิ้ลแม่เปิ้ลบอกว่าเอาจริงลูกสาวมีอาการทางจิตแล้วคงไม่ได้กินยาใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตอนนี้ก็ปล่อยให้ตำรวจดำเนินการกับเปิ้ลไปเลยที่มันน่ากลัวก็คือป่วยจิตแต่ดันมีปืนแล้ววันนี้ฆ่าคน